สวัสดีครับ แบงค์ ศรรามน้ำเพชรนะครับ ก็วันนี้แบงค์จะมาเพ้นกระเป๋านะครับนำไปประมูลนะครับในโครงการ PRAEW CHARITY 2025 นะครับ ซึ่งรายได้เนี่ยก็จะนำไปช่วยเหลือนะครับทางภัยพิบัติและก็สถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ ก็เดี๋ยว มาดูกันนะครับว่าแบงค์จะเพ้นเป็นลายอะไรนะครับ ตอนนี้ที่นึกได้ก็คือจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ ก็เป็นแบบว่าคนไทยเราก็ต้องแบบไทยช่วยไทยนะครับ ร่วมใจกันตอนนี้นะครับ หัวใจทุกดวงนะครับ หลายดวงเลยนะครับ ก็จะเป็นหัวใจหลายๆสีนะครับ ชื่อว่า My Heart Charity 2025 ครับนี่ก็คือจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับ มันโอ้โหหลายอย่างมากเลย ก็คือหัวใจนี่ก็เป็นตัวแทนแบบ ดวงใจเนอะของแบบ คนไทยและไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ คือทั่วโลกตอนนี้ก็ต่างส่งกำลังใจมาที่ประเทศไทยจากสถานการณ์ฉุกเฉินที่มันเกิดขึ้น ส่งกำลังใจนะครับ หลายๆดวงใจ รวมเป็นหนึ่งนะครับ ไม่ใช่แค่ในประเทศเดียวนะครับ ทั่วโลกเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนอกเหนือจากสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วอะพวกภัยพิบัติด้วยก็ส่งกำลังใจไปนะครับ มันก็คือเป็นที่มาของลายกระเป๋าวันนี้นะครับ นี่ครับ My Heart Charity 2025 ครับ ยังไงแบงก์ก็ฝากทุกคนนะครับแฟนคลับของแพรวนะครับ รวมถึงแฟนคลับของแบงค์ ศรรามน้ำเพชรนะครับ ทุกคนก็มาร่วมประมูลกันแล้วก็ร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ คนไทยไม่ทิ้งกันครับ